สาวท้องแก่ใกล้คลอดคนนี้บ้างดีกว่าค่ะ จริงๆคนท้องไม่ควรจะติดยาเสพติดแล้วเนาะแต่ปรากฏว่าเธอหลอนยาบ้าหนักมากติดงอมแงมมาก่อนหน้าท้องนานนับ10 ปีนะคะสุดท้ายจังหวะอยู่บ้านคนเดียว จุดไฟเผาบ้านตัวเองหวิดวอดทั้งหลังค่ะ
ทำไมวันนี้ใส่
เสื้อผ้าดีๆไปลูกไป น้อง ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าใส่ใหม่ไปป้าย เหรอ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่ไหม
เนี่ยนะคะตอนนี้เกิดเหตุขึ้นมาละกู้ภัยพร้อมชุดดับเพลิงก็ไปพยายามเกลี้ยกล่อมหาผู้หญิงคนนี้นะคะเธออายุ31 ปีแล้วนะแต่นุ่งกระโจมอกตัวเดียวแล้วยืนตาขวางเลยคุณผู้ชมพูดจาก็ไม่รู้เรื่องอยู่หลังบ้านหลังก่อเหตุจุดไฟเผาบ้านตัวเองเมื่อเช้านี้เองนะคะที่บ้านชั้นเดียวกลางซอยศาลเจ้าพ่อปากจันที่ตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองลพบุรีค่ะเจ้าหน้าที่เทศบาลต้องระดมรถดับเพลิง2 คันเลยนะฉีดสกัดเอาไว้ใช้เวลาดับเพลิงไป20 นาทีค่ะถึงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ชาวบ้านแถวนั้นนี่โอ้โหประหวั่นพรั่นพรึงแหละเพราะกลัวว่าไฟจะลุกลามมายังบ้านแถวนั้นเนาะจุดที่เสียหายคือห้องนอนตรงนี้เห็นไหมคะแล้วก็ยังมีบริเวณฝ้าเพดานเกือบจะพังลงมามีเตียงนอนมีข้าวของถูกไฟไหม้บางส่วนแต่ไม่พบว่าใครบาดเจ็บไม่มีใครเสียชีวิตนะคะ แม่ของผู้ก่อเหตุเล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะปลูกบ้านนี้ให้ลูกสาวว่าอยู่กับสามีนะคะ แล้วก็ลูกๆอีก3 คนก็อยู่ด้วยกันตอนนี้ลูกอ่ะตั้งท้องคนที่4อีกไม่กี่วันจะถึงกำหนดคลอดแล้วคือผู้หญิงที่ก่อเหตุท้องแก่แล้วนะคะแล้วตอนเกิดเหตุลูกเขยก็ไม่อยู่บ้านออกไปทำงานค่ะก็คาดว่า เธอคงจะมีอาการหลอนทางประสาทเพราะเคยเสพยาบ้ามานานนับ10 ปีแม่ก็เลยบอกว่าเนี่ยค่ะลูกของเธอเนี่ยชอบตะเวนเก็บขยะมาไว้ที่บ้านจนไม่มีที่จะอยู่แล้วล่ะอ้างว่ามีคนบอกให้เก็บนอกจากนี้ยังมีพฤติกรรมแปลกๆอยู่หลายสิ่งอย่างด้วยนะคะครอบครัวจะพาไปรักษาก็ไม่ยอมไปแล้วทีเนี้ยเมื่อเช้าอาละวาดหนักเลยแต่ไม่คิดว่าถึงขั้นจะจุดไฟเผาบ้านตัวเองแบบนี้นะคะไฟนี่มันไหม้บ้านเกือบจะทั้งหลังเลยโชคดีเพื่อนบ้านมาเห็นกลุ่มควันเขาก่อนก็เลยวิ่งเข้าไปช่วยได้ทันตอนนี้เศร้าเลยนะคะแต่ญาติเองก็ไม่ได้ติดใจเอาความใดๆประกอบกับไม่มีทรัพย์สินเสียหายหนักตำรวจก็เลยแค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้จากนี้ไปครอบครัวจะต้องรอให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยคลอดลูกคนที่4ก่อนเพราะเธอท้องแก่มากแล้วนะคะและพอคลอดลูกเสร็จเนี่ยจะต้องพาเธอไปบำบัดรักษาจริงจังด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้ปลอดภัยขอให้หายป่วยเร็วๆด้วยค่ะ
ครับ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม